ครับ ต่อไปคือการเซตตัว DVC_AO นะครับ อันดับแรกคือโหลด Database ของเราออกมานะครับ ก็คือแล้วก็เข้าตรงหัวข้อแรกก็คือ General Setting นะครับ ปกติเลยก็คือตัว Analog ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นnot install อยู่นะครับ ก็คือปกติ AO จะมีอยู่ 4 ช่องนะครับ ก็คือเราสามารถเลือกนะครับ เป็น install แบบ Class B นะครับ ทั้ง 4 ช่องเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือช่องที่ 1 2 3 4 นะครับ จะมี 4 ช่อง แล้วก็มีไมโครโฟนที่จะต้องติ๊กเลือกนะครับ เพื่อว่าใช้ในกรณีที่เราจะประกาศนะครับ ส่วน local control ปกตินะครับ ก็ต้องถูกติ๊กอยู่นะครับ แถมอีกนิดนึงคือตัวในส่วนของที่เป็นโทรศัพท์นะครับ จะอยู่ด้านล่าง ในกรณีที่เราใช้ในพวกระบบโทรศัพท์เราต้องติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ ติ๊ก FFT นะครับ ปกติมันจะเป็น ไม่ถูกติ๊กแล้วเป็น un อยู่ครับ เราเลือกติ๊กนะครับ แล้วก็เลือก FFT Riser เราเป็นแบบ 2Y นะครับ แล้วก็ กดตรงนี้นะครับในการเซฟ ต่อไป เรื่องของตัว Audio นะครับ อันนี้ก็คือเราเข้าตรงในโหมด Audio อันนี้เราก็ต้องไป add ฟังก์ชันเสียงเข้าไปตามปกตินะครับ ก็คือไป browse ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์เสียงที่เราต้องการขึ้นมา ส่วน Message Sequence คือ เขาเรียกว่ารูปแบบที่เราจะเลือกนะครับ ก็จะมีเลือกเป็น Common File Web File Web File แล้วก็ Common File นะครับ อันนี้คือเสียงไฟล์ที่เราเลือกใส่เสร็จเรียบร้อยจะอยู่ที่เสียงที่ 1 นะครับ ต่อมาไปตรงที่ PAM นะครับ PAM ก็คือจะเป็นเงื่อนไข นะครับ เงื่อนไขว่าจะให้เสียงเราทำงานเมื่อไหร่นะครับ ปกติคือ sequence 1ของเราจะเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าเราเลือกตรงนี้นะครับความหมายคือช่องด้านบนนะครับ จะเป็น A0 คือ amp นะครับ amp ช่องที่ 1 นะครับ ตัวนี้ A ก็คือเขาเรียกว่าเป็น analog นะครับ analog หรือว่า AO นะครับ ตัวนี้เราเปิด 4 ช่องก็จะมี 1 2 3 4 นะครับ ส่วนตัวเลข1นะครับ ตัวนี้คือผมไปเขียน logic นะครับ เดี๋ยววิธีเขียนก็คือเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ความหมายคือ 1 ก็คือถ้าเวลา 1ทำงานโดยจาก node 1โซน0อะไรก็ได้นะครับ มันก็จะทำให้ไฟล์เสียงนี้ทำงานเล่นอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ส่วน node 1 ZF16 จะเป็นฟังก์ชัน drill ของตัวตู้ FCP นะครับ เวลาเรากด drill มันก็จะทำงานทันทีนะครับ ส่วน logic อันที่ 2 ตัวนี้ผมเอาไปอยู่ตรงคำว่าไมค์นะครับ ไมค์ก็คือหมายความว่าไมค์เนี่ยในกรณีที่เราต้องการประกาศไมค์ก็คือเราสามารถกดปุ่มไมค์แล้วก็พูดได้เลยนะครับ priority คืออยู่สูงสุดเลยนะครับ ให้ไมค์สูงสุด แต่หลังจากที่เราใช้ไมค์เสร็จปุ๊บนะครับ ไฟล์เสียงมันจะหยุดไปโดยอัตโนมัตินะครับ วิธีเขียน logic คือตรงนี้นะครับ logic expression ก็คือเขียนตรงนี้ตามนี้เลยนะครับ logic ที่ 1 logic ที่ 2 นะครับ แล้วก็เราก็มาจัดการเรื่องของ PAM setting ก็คือ ความสำคัญว่าจะให้ตัวไหนทำงานนะครับ มันก็จะมีชื่อสมมติว่าเราติ๊กไปตรงช่องที่ 1 นะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นด้านบนว่าเป็น i31 a0 s1 อันนี้คือช่องที่ 1 สมมติว่าช่องที่ 2 นะครับ ช่องที่ 2 ก็จะเป็น i31 a0 s2 คือช่องที่ 2 นั่นเองนะครับ ตัวนี้คือเลือก 1 เลยนะครับ ต่อมาช่องที่ 3 เลือก 1 นะครับ ก็จะเป็น i31 a0 s3 นะครับ ส่วนช่องที่ 4 ก็จะเป็น I31A0S4 ส่วนช่องสุดท้ายนะอันนี้ก็คือจะเป็น DAA2 address 01 ช่องที่ 1 กลุ่มที่ 1 นะครับ ก็ให้มันทำงานอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับ คืออันที่ 1 แต่ถ้ามีแอมที่ 2 ก็จะมี AA 2-2 นะครับ แต่ตรงนี้คือเรามีช่องเดียวคือช่องที่ 1 นะครับ ตรง DAL mapping ตรงนี้นะครับ ก็คือเรามี install เป็น AA 25025 นะครับ เป็น 1 ตัวเป็น primary นะครับ เป็น primary นะครับ แต่ถ้ามี 2 ตัวก็ติดตั้งได้นะครับ เราติดตั้งได้ทั้งหมดคือ 32 ตัวนะครับ ใน 32 address ในตรงนี้นะครับเลื่อนดูนะครับ ใน 1 DVC สามารถติดตั้งได้สูงสุดคือ 32 ตัวนะครับ โอเค หลังจากเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ กลับไปที่ยังตัว DVC ของเรานะครับ